ว่าใส่ขนมไว้โลด
ปีคนหนึ่งหน้าสิสอบสองสอบจนดับเลย
เออแต่กี้หมูหลายหนึ่งมื้อนี้ฮอดหาสิ
มันจงไว้ก็นึงไว้ไว้คนไปขายเพื่อสองสอบสามสอบไว้มันดับตัวบัด
หาสิเฮ็ดแนวก็บ่มีหาสิถ่ายรูปเบิ่งก็บ่มีบอกเพิ่นมาเด้อสิเราสิมาไว้แล้วมาแล้วก็สิเฮ็ดแนวกินกินข้าวแล้วพู้นตั่ว
อืมเขาก็เนาะ
หนูว่า แล้วกำลังสิเฮ็ดแนวกินพากันกินข้าวหนูว่า
อืม
เออจั่งซั้นก็ได้อาจั่งซั้นก็ได้เพิ่นว่า
หัว
โอ๊ยก็สิด่วนก็สิมาฮอดก็สินั่งท่าก่อนตั่วเนาะเออสิสิไปว่าจั่งใดบ่แม่น
หัวคุยกันถ่าเลยเนาะ มันเห็นเนาะเห็นไว้เนาะ
ได้ยินแล้วสิแล่นจูดไปหาโลดก็บ่แม่นแนว
กินข้าวก็แล้วมีกำลัง
อืม
เออให้เอากินอันข้าวก่อนจั่งมาก็ได้มาเรือนข้อยพี้เด้อเนาะ
อืม
เขาเจ้ามาอยู่พี้เขาเจ้าบ่ไปเออดีแล้วล่ะอยู่พู้นน่ะอยู่พู้นล่ะ
เอามาเฮียนเนาะ
หึไปเรือนไปเรือนไอ้สิทธิ์
เออก็ศูนย์กลางหั่นน่ะบ่ต้องมาเฮียนกูดอก
เออนั่นล่ะง่ายใส่ก็ไปนั่นแหล้วติเราบ่ได้บังคับ อันใบรับรองแพทย์เขาใช้ตอนมันไปมอบตัวบ่
อืม
เบิ่งให้มันคักคักเด้อ
เขาไปอ่านข้อมูลตอนมันเขาไปอ่านคัก
เออนั่นล่ะ บอกมันแล้วข้อยเมื่อยเว้านำมันนั่นถ้าปกติเออเว้านำมันอยู่ถ้าบ่เป็นบ่ปกติแล้วเว้าแล้วอยากอันนั้นโลด
ตรวจสุขภาพเขาก็มีกฎของเขาต้องอ่านแต่ต้น
แม่น
มื้อไปก็ต้องย้ายทะเบียนบ้านไปเลย มันเข้าทะเบียนบ้านของเขา
เอาแล้วเที่ยมีสิทธิ์เที่ยมีสิทธิ์อันนั้นอันนี้
ขออยากอยู่อำเภอ อืมไปขออยากอำเภอเนาะ
บ่เขาไปทุกคนง่ายไปทุกคนเลย
เออ บ่
ไปบอก
พูดถึงเขาจั่งเฮ็ดง่ายความหมายข้อยนั่น
อำเภอเนาะ
อืม
ไปเป็นคนของเขานั่นนะ
ไปขอย้ายอำเภอไปแจ้งเขาอยู่ไปทหารก็ยังแยกออกเนาะ
ไปแจ้งเขาเนาะแม่โจ้เขาก็ให้บ้านเลขที่มาเขาสิเฮ็ดเบิดเลย
แม่น เที่ยมี
มันย้ายออกต้องไปทหารก็ยังย้ายออกแม่เนาะกลับมายังย้ายเขา
เที่ยมีอันนั้นอันนี้มันก็จั่งง่าย เขาจั่งบ่ได้ให้.